สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราอยู่กับ
ไม่อันนี้ไม่มีครับ
รีวิวนอกสถานที่ครับ
อันนี้ผมส่งได้
อยู่กับ 2.5 ปี วันนี้เรา มาเปิดซองสุ่มครับนอกสถานที่เสียงอาจจะ แย่ๆดีๆนิดนึงนะฮะก็เดี๋ยวรบกวนคุณโอ๊ตเป็นตากล้องครับ เพราะว่าผมจะต้องเป็นคนเกิด เดี๋ยว
เดี๋ยว
แนวนอนครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวพื้นที่ เฮ้ยมึงเห็นเสื้อ
แกะอะไรดีครับ เดี๋ยวเราแกะอะไรดี
อ่ะตั๋วก็ได้
อันนี้ตั๋วจากอะไรครับคุณโอ๊ต
ตั๋วจากเกาหลีครับ
เว็บอะไรครับเว็บอะไร
เว็บโมฟันครับ
โมฟันครับผม อันนี้ก็ผมซื้อมา7อันนะครับแต่มีกี่ลาย
มี7 ลาย
ครับ มี7ลายด้วย ทำไมกูท้าทายจังวะไอ้การ์ดนี่ก็มี6ลายกูก็ซื้อมา6อัน
แป๊บนึงนะ
แมนเนี่ยทำอะไร อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดซองแรกเลยแมนจะมาช่วยเปิดไหม
หันมา หันมานี่เลยได้ไหม
ไปเลยไปเลย เปิดเดียวซอง
ไม่ต้องติดผมนะ ติดแค่นี้ก็พอ
เฮ้ยอันเดียวก็พอ
มานี่เห็นทรงนี้แมนตัวอะไร
แล้วมันเซล
ฮะรามันเซลฮะตัวแรก ตั๋วรามันเซล
ใช่เหรออ๋อ
มีตรงนี้ด้วยมีบาร์โค้ดอย่างกับบัตรเครดิตเลย
ลองเทียบกับตั๋ว 2.5 ดิ
เดี๋ยวคุณทำอย่างนี้นี่
เออ
มันเป็นการหักหน้าเกมนะครับ ทำอย่างนี้ไม่ได้
<laughs>
อันนี้ก็เป็นตั๋วของเกาหลีนะครับเท่าไหร่ไม่รู้
อะไรอ่ะ
รีวิวสินค้าอยู่ ผมบอกว่าให้เทียบกับตั๋ว2.5
อันนี้คือของที่เขา
ใช้ตั๋วนี้ป่าวะ
ใช่ใช่
อันนี้ตั๋ว 2.5 ปีฮะ อันนี้ไปเท่าไหร่ครับคุณโอ๊ต100นึงมั้ยหรือว่า
ลืมไปแล้วน่าจะร้อย
100กว่า 120น่าจะ120ก็เป็นตั๋วลุงไอ้ข้างไอ้ตรงเนี้ยมันจะเงินลายอยู่นะ
หลักร้อยหลักร้อยอ่ะ
อะไร
รอบหน้าผมมาด้วยนะ
จ้า
ปีอ่ะ
จ้าจะมา
นัดผมด้วย
ก็เชิญมาจ้ะ เฮ้ย คุณโอ๊ตผมได้ของเลย
เหรอ
เฮ้ยซิน
เฮ้ย
เห็นนมก็รู้เลย
เห็นนมก็รู้ อะไรกันครับเนี่ย
เจอกันฮะ
เจอกันครับ เห็นนมก็รู้ครับโอ้โห
การ์ดตัวนี้ไม่ถึงร้อยเลยอันนี้ไม่ถึงร้อย
80หรอ
โอ้ยสวยนะ
เออแปดมัน90อ่ะประมาณ90
นี่ครับ
เออได้ซิน
ซินเดอเรลล่าครับโอ้โห
คุ้มแล้วได้ซินเนี่ยคุ้มแล้ว
ตัวแรครับตัวนี้ แต่เป้าหมายหลักเราคือได้คาวครับแต่ได้ฟินมาก็โอเคครับ
มีพวกคันเซลเกเซลป่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
อ๋อมีแค่ตัวที่เป็นเท
เฉพาะตัวที่ออกไงมันมีพวก ความสามารถพวกธาตุพวก
อ๋อมีแต่ตัวที่เป็นเทียบ
ปืนไง ใช่ ต่อไป นี่แกยังไงให้ไม่ให้ spoil วะเนี่ย มีกรรไกรนะ
ไม่มีไม่มี
กรรไกรแม่งอยู่ในห้องอีกตาเจฟแม่ง ไม่เอาออกมาให้
แก่ปลายเอาไม่ได้
อ๋อโทษ
แก่งั้นแหละ
เฮ้ยแกะข้างบนน่าจะได้ฉีกบนน่าจะได้ปะ ได้ปะ
แล้วมันต้องยังไงอ่ะ มือแบบว่าแกแบบลำบากว่ะ เอาจึ๊บ ออกมาเป็น
อ่าดูไป
เอาด้านนี้แล้วกันเพราะด้านนี้มันอาวุธกับธา
อ่า
โอ้ย
ตุน้ำปะธาตุน้ำกับ SMG ครับ ตัวอะไรแมนธาตุน้ำกับ SMG
น้ำไม่ได้จีเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ให้หนึ่ง
น้ำไม่ได้จี
น้ำ SMG
พินซี่เหรอ
อันนี้ยังไง
แมนเพนซี่ป่ะ คุณอะไรครับ
อะไรวะ รุ่นมิล่าปะวะ
ลูมิล่า MG
เออรู้
เอ้ยแต่ลูมิล่าก็ MG ใช่
เป็น support ครับ
ไม่ควินซี่
เป็น support อยู่เทท่าด้วย
ซัพพอร์ตไม่ใช่พินซี่ตัวอะไรวะอยู่เตต้า
เป็น support อยู่เทท่าด้วย
เดี๋ยวกัน
SMG ตัวอะไร
อยู่เตต้า
โอ้โหนี่ขนาดมีให้ครบ4องค์ประกอบเลยนะมึงยังไม่รู้เลยตอนนี้
ไม่เคยจำ
ตัวอะไรวะพยายามนึกอยู่อะ
น่าจะพวกน่าจะพวกมิวพวกอะไรวะ
ไม่ใช่ตัวอะไรวะ ไม่พี่คิดว่าตัวอะไร
จะกลับกันยัง
พูดเหมือนรู้
ยัง
โอเค
ครับนะครับ
อันอยู่อะเนาะอยู่ให้จบงานเลยนะ
ขอพยายามนึกก่อน
เอา
คน
มาช่วยเอามา
เปิด ก็ยังไม่รู้เลย
น้ำ SMG
ตัวอะไรวะ
นามเอ็นจี
น้ำ SMG อะ
ก็ลูมิลาปะเออน่าจะลูมิลานะเพราะลูมิลาอยู่เตต้า
แต่ลุยเวล่ามันไม่ใช่ support อ่ะ
ไหนไหน
ลูมิลาเป็นอ๋อเออลูมิลาเป็นแทงตัวอะไรคิดว่าตัวอะไร
ครับ
เทท่า support SMG น้ำครับ
นา SMG support
โหแม่งยากมากเลยแล้วกูไม่ได้จำทุกตัวไปนึงนะ
เออ ตัวอะไรวะ
เบต้าเหรอ
เทท่าครับอยู่เทท่า
ชมสองเลย
ธาตุน้ำด้วย
support
ไม่ใช่นะ
น่าจะมิ้นท์มะมิ้นใช้ snipe หรือเปล่าวะ
มิวมิวอะนะ
มิว
ไม่ใช่มิว
ไม่มิวมัน attacker นี่
snipe
มิวใช้สไน
หว่า
support ธาตุน้ำที่ไม่มีอยู่ในหัวเลยวะ
SMG เหรอ SMG เหรอ
SMG หรือ MG SMG ใช่ไหมหน้านี้
น่าจะ SMG นะ
SM SM ถ้า MG จะเป็นจุดเฉยๆวะ
ใช่ สูอะไร
อ่ะ
เฉลยเถอะเร็วจริง
เดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้างอ่ะ
เฉลย อันนี้ยากจริง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวแป๊บนึง
ยากจริงรู้อ่ะ
อุ้ยแต่มันน่าจะมีตัวเดียวแต่ไม่รู้ตัวอะไร
เออตัวอะไรวะไม่ออกอ่ะ
ไม่มันยากจริงเว้ยแสดงว่ามันเป็นตัวที่แบบ
ยอมยัง
ไม่เป็นตัวที่เราไม่ค่อยได้
เราไม่ได้
จะได้เปิด
ใช้อ่ะ
ใช่มันเป็นตัวที่เราไม่ได้ใช้เว้ย
เลยเนี่ย
เอาเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยเปิด
เปิดเลยแล้วกัน
เปิดเลยเปิดเลย
โอ้
เฮ้ย
อลิส
เฮ้ย ไม่ได้ใช้โอ้โห
Alice in Wonderland ครับ
โกรธนะอะไรวะเนี่ย
โอ้โห ไม่มั่นใจว่ามีใครตอบถูกไหม
ลืมไปเลยอ่ะ
แต่น้องอลิสผู้น่าเดาเอ้ย
โอ้เศร้าอ่ะ เฮ้ย โอ้เศร้าเลยอ่ะอะไรวะ
น้องอลิสน่า โอ้โหน่ารักมาก
เขินเลยอ่ะ
ใช้อยู่ตลอด
มันได้ใช้อยู่นะในทีมลูกซองนะ
มันก็พอได้ใช้อยู่นะทีมลูกซองอ่ะแต่ว่าแบบหลังๆวันนี้คือทีมลูกซองไปอยู่ทีมบันนี่แล้วไง
โอ้โห
ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้
คือแบบ
โอ้ลืมเลยอ่ะ
ไม่มีภาพเลยอะเมื่อกี้
แย่ว่ะ เดี๋ยวเอาอีกเอาอีก
เอาอีกอะ
ลุ้นลุ้นดิ
เพราะ ด้านไหนเอ่ย
เอ้ยแต่ถ้าได้ครบ7อันนี่โดยที่แบบไม่ซ้ำนี่ สุดยอดมากเลยนะ
ตามนี้สุด
สุดยอดเลยอะ เราเอาเงี้ยๆมานิดนึงก่อนแล้วกัน เป็นธาตุหิน
เหล็ก
เหล็กอะไรวะอันนี้
ฮะ
ลูกซองครับ
สไนเหรอ ลูกซองเหรอ
ธาตุเด็กลูกซอง เป็น support ครับ
เหล็กลูกซอง support
เดี๋ยวกูมารีวิวหรือกูมาทายปัญหาเนี่ย
เหล็กลูกซอง support ด้วยนะ
เหล็กลูกซอง support
ถ้ารู้บริษัทเนี่ยมึงน่าจะรู้เลยล่ะ
บริษัทอะไร พูดเลย
เอเลเซียน
เอเชียน
มาเซียนา
เออมาเซน่าใช่ใช่ใช่
ใช่ น่าจะมาเทียน่าครับ ร่างคุณครู ชุด skin
เฮ้ยสวย
สวยนะครับสวย โอ้ เราผ่านกันไปแล้วกี่ใบเนี่ย สี่ใบ ยังไม่ซ้ำแล้วก็หน้าตาดีค่อนข้างที่หน้าตาดีครับ
มันจะวัดใจซองที่สี่อ่ะ มันจะซ้ำหรือเปล่าอ่ะ
อันนี้ธาตุลม LR เอ้ยไม่ใช่ล็อก
สกาดำ
Rocket Launcher
สกาดำวะ
เป็น Attacker เลย
สกาดำ
ไม่ใช่เหรอ มีตัวเดียวเหรอ
ถ้าไม่ใช่ก็คีรีอ่ะ มาบริษัทอะไร
คิวกิม
เออสกาดำมีแค่ตัวเดียว
น่าจะใช่แหละ
กาดำ
สกาดำ
อ๋อเดี๋ยวครับขอโทษครับ เปิดออกมาแม่งตัวอื่นมาจันตัวอะไรมาแล้ว
โนอาอาจจะเป็นโนอาเอ้ยแต่โนอามันไม่ใช่แท็กเกอร์
ครับปากกาดำครับอันนี้ไม่ใช่ร่าง skin ก็น่าเสียดายนิดนึง
ก็รอทำอีกอ่ะดูจากทรงก็คงต้องรอทำอีกอ่ะ
รอทำอีกอ่ะ ตอนนี้เป้าหมายหลักเราก็คือข่าวครับข่าวยังไม่ออก
มีซินปะซินล่าง skin ปะ
ตินไม่มี
ไม่มี
ไม่มีมีแต่คาว
น่าจะมีแค่ร่างปกติแต่บางตัวมีร่าง skin อันนี้คือใช้เกณฑ์อะไรวะ เพราะว่า
ไม่มันมามันไม่ทันมั้งเพราะว่าอันนี้มันเปิดก่อน
ไฟฟินมันมาพร้อมกับ
ไม่มันเปิดมันมาอันนี้อย่างไงพีก่อนที่จะมี
ชุดเหรอ
คอร์สมา
อ๋อ อันนี้เป็นธาตุเหล็กลูกซองแล้วก็ attacker ครับ
เด็กลูกซอง attacker โซดาบันนี่เหรอ หรือชูก้า
ใช่โซดาบันดี้
น่าจะโซดา
โซดาบันนี่
เพราะว่าอยู่ทิวซ่าครับ สองตายเลยวันนี้
ใต้
สองตายเลยวะ
ยืนที่ใต้เฉย ว่าแต่ได้ไม่ซ้ำเลยเนี่ย
ซองสุดท้ายแล้ว
ใช่เหรอ
ได้ข่าว
เออได้ไม่ซ้ำเลยนะ
กูจะได้ข่าวไหมเนี่ย
เอาชามไปก่อนเนี่ย
เฮ้ยแต่ถ้าได้ข่าวนี้ก็คือเขาแม่งเลือกมา เขาอาจจะแบบว่าเอามาให้แบบไม่นั้นเลยนะ
ธาตุเหล็ก MG
เรียบร้อย ไมก้า
Defender ครับ
ดีเฟนเดอร์ยูกิมเปล่า
ขาวเปล่าขาวเปล่า
ยูกิมเปล่า
พิวกิมด้วยครับ
เรียบร้อยจบ
โอเคครบ
เอา
เขาเรียกว่าสมพรปรารถนา
คุ้มคุ้มคุ้ม คาวซิน
ครบแล้ว
สำหรับคราวครับได้ข่าวฟินก็เอาตรงๆแล้วรู้สึกว่า
ครบเลย เฮ้ย ได้คู่บันนี่ด้วยเนี่ย
ใช่ครับคือ
ครบคู่เลย
ได้คราวแล้วก็โซดา แล้วก็สกาเลตอันนี้
อ๋อ
ภาษาญี่ปุ่นอะไรนะ
อ่า
ฮ
กูเรน
งกูเรนเหรอ
กูเรนกูเรน
แต่อันนี้น่าเป็นภาษาเกาหลีครับแล้วก็ได้ครูครับก็โดยรวมก็หน้าตาดีครับยกเว้นลาพันเซลนี่ได้ร่างแรกมา
เฮ้ยเหมื
ก็โอเคนะลาบันเซลอ่ะ
อนเจ้าซื้อไม่ครบใช่ไหม
ใช่ครับซื้อไม่ครบครับ
เออเพราะว่ามันถ้ามันขาดตอนนี้ถ้าอย่างเช่นที่ไม่มีก็คือ ลาพันเซล ไอ
ลามาเทลมีนะเมื่อกี้
ในนั้นมีใช่ไหม
แต่เป็นร่างแรกอะ
อ๋อลามันเอ้ยเรียวหน้าไม่มีไม่ได้ เรียวหน้า แล้วก็สโนไว้ ร่างแรก ร่างเด็กแล้วก็ เอสที่ไม่มี
เอาเป็นว่าผมได้ของดีแล้ว
ก็ถือว่าคุ้มนะเออก็คือได้ตัวที่
เรายังครับเรายังมีอีกครับเรายังมีอีกชิ้นเป็นการ์ด
เดี๋ยวแป๊บ
AR ครับ
ตัดกันไหมหรือว่าจะเอาต่อเลยยาวเลยใช่ไหม
เอาเลยครับเราไม่ตัดต่ออะไรแต่ดังนั้นเพราะเราขี้เกียจตัดครับ ขยะก็จะทิ้งไว้นี่นะครับ อันนี้เป็นการ์ด AR จากโมฟันเช่นกันนะครับ
ใช่
อันนี้มีกี่ลายมี6ลายครับ
อันนี้6ลาย
มี หมวกแดงอิซาเบล
Privacy
ไพเวตี้ซีโอ หมวกแดงซินแล้วก็อะไรตัวลูปี้
ซิน อ่า
มูตี้บันนี่ปะหรือว่า
ลูปี้ร่างปีใหม่
อ๋อล่าง
โอเค
นะช็อป
อันนี้ ฉีกยังไงไม่รู้อ่ะ ฉีกยังไงไม่ให้จริงนะเนี่ย อะไรกูจะ
อ๋อกูถ่ายอยู่นี่วะ
ไปฉีกฝั่งสติกเกอร์มันก็ฉีกยาก
ก็ฝั่งฉีกเป็นฝั่งเดียว จะทำไง มันแบบตรงมาม่าก็ไม่ได้อ่ะ โอ้ ซองนี้เสียแล้วครับ ฉีกไงนะ
ได้ไหม
แต่อันนี้น่าจะฟินยังไงไม่รู้อะการขาวๆ
การขาวๆอ่ะมันอาจจะ
คุณโอ๊ตมองแล้วเพราะว่าคุณโอ๊ตเขากว่าจะเปิดได้ฟินนี่7ซองเลยนะฮะ คุณจะมาเปิดซองเดียวได้ฟินไม่ได้นะครับ อาจจะแงะได้ แมนแงะสักซองไหม
<laughs> แง่รอ
แงะลองก่อน โอ้ย ไม่ไหวแล้วว่ะ ขอแงะดี
ไม่กล้าแงว่ะกลัวขาดอะ
ค่อยๆฉีกแมนค่อยๆ
แกะติ๊กเกอร์แกะติ๊กเกอร์ออกก่อนไหมแล้วก็ค่อยดึง
เฮ้ย ว่าใช่แล้วแหละ
หลังการ์ดเป็นอย่างนี้นะฮะ
หน้าเป็นสีฟ้า
หลังการซีเรียสปิดไว้ก็ได้ปิดไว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 ้หน่อยหนึ่งก็ได้
มีสองใบเหรอ
เพราะมันเอาไปใช้ได้นะ
นี่ฮะ
เออที่เราเนี่ยว่า AR ซินแหละ
คือ
สิ
เป็นฟินแบตประจนภัยนะครับแล้วฟินโดเรล่านะครับก็อันนี้ก็เป็นการ์ด ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรการ์ดใส
เป็น
เขาเรียกอะไรอ่ะ
การ์ดใสแหละ
การ์ดใสครับเป็นกรอบ สวยมาก ใบเดียวได้ครับคุณโอ๊ต อันนี้ขิง มีขิงคุณโอ๊ต
เอ่ม
โอ้ย
เอ่
โอ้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 
อ
โอ้
เรียบร้อย เอามือแปะได้อยู่ปะ
โอ้ ยกไม่ขึ้นครับ เฮ้ยแมนมึงอย่าถู
<laughs>
โอ้แมนถูปุ๊บไปเลยหรือเปล่าเนี่ย เขามีเคลือบปะ
ไม่มี
ไม่มีเคลือบด้วย
ไม่มี
อ้าวขอโทษ
ไปแล้วครับไม่เป็นไรยังไงก็ไม่ขายครับอันนี้
ไปอย่าง
เป็นรอยก็ช่างมันก็แล้วกัน สำหรับซองแรก ซองที่สองไอแมนยังแกะอยู่ครับ
แกะโคตรยากเลยอะไรวะ ไม่ได้ละได้ละ โฟกัสพัง
อ่ะดูอ่ะ
อ่ะ
มา
ให้แมนรีวิวครับช่วงนี้
อะไรเอ่ยจึ๊บ
ปึ๊บ
โอ้โห
โอ้โหรู้เลยใคร
ส้มมาขนาดนี้
รู้เลยใครอุ้ยประธาน
ท่านประธานครับ
<laughs>
ประธานอะไรนะ เขาอ่านยังไงนะ ห่วงซุป
อืม
อ่านยังไงอ่านไม่ออกท่านประธานปะ
แย่ ชื่อท่านประธานแปลกๆนะพงซุป
โย โย
ประธาน CEO ไม่ใช่ประธานชิปอัพ
โยโย โยฮงซุก เอาท่านประธานไป เอาไปกราบไหว้เปิดกาชาจะดี
ไปกลับไหว้อะ
มัน
เพราะ
ไม่ได้
วางไว้กันนั้นกันหน่อยนะ
แล้วมันกาวอ่ะ
กูจะแงะ ลำบากเหลือเกิน
เขียวอย่างนี้
คอนเทปแม่งลำบากเขียวอย่างนี้น่าจะลูปี้ครับ
ไอ้ข่าวปะข่าวปะ
ไม่มีข่าวครับ
เอาไม่มีข่าวเหรอ เอาประธานวางไว้หน้าเป็น
กูจะเปิดยังไงดีวะ เปิดนี้แล้วกัน
เออเปิดอย่างนี้แหละเปิดไงเปิดนี้เลย
background
ภาพนะครับลูปี้
ลูบี้
ไอ้ลูปี
รูปี
กูจะเรียกปี้อย่างเดียวเลยขอโทษครับก็ ประมาณนี้ลูปี้
อ้าวจบงานแล้วนี่หว่าอ๋อมันแค่สอง
ตกงานแล้วเขาบอกว่าพวกมึงกลับไปแล้ว อาแมนช่วยแกะซอง ช่วยกันแกะเพราะว่าคุณโอ๊ตไม่ว่างแกะ เป้าหมายเราวันนี้คืออยากได้ ซินอีกตัวครับ แต่อันนี้น่าจะบวกแดง
ได้ทีนี้ตัวนี้ก็ดูจากทรงแล้วไม่น่านั้นละมั้งเพราะว่าวันเนี้ยเอาไปขายอีกไออันที่เหลือแล้วเพราะมีคนเปิดได้ซิน
เอาเหรอ
ใช่
ซินแล้วจะเรทแย่ขนาดนั้นเหรอ
เออ
ซินเหรอ
สีอะไรแมน
มันซ้ำมาวะ
สีอะไรสีฟ้า
ถ้าส้มมาก็ซ้ำอ่ะ
เอาสีฟ้า
สีฟ้าก็อาจจะ private ได้นะ
ฟ้ายังไม่ออกฟ้าไม่ออก มันมีฟ้าอ่อนกับฟ้าแก่อะ
อันนี้สีแดงมาน่าจะ
โอเค
เลดฮูดครับนะ
ได้หลุด QC เปล่าหลุด QC คือเฟรมสองอันนะ
ไป อันนี้ซองสุดท้ายนะฮะถ้าไม่นับรวมที่แมนแกะอยู่ครับ
เฮ้ยถ้ามันได้ไม่ถ้าได้ไม่ซ้ำเลยนี่คือแบบว่า
โอ้ยแมนดูทรงจากสีเขียวเลยว่ะ
ดูทรงจะซ้ำ แล้วแม่งแกโคตรยากเลยตอนนี้
ตอนนี้ที่อยากได้อันนึงก็
อิซา
เหลืออะไรวะอิซาเบลหรอ
มี Private กับอิซาเบลตอนเนี้ยมีให้เลือกสองอันนี้ละ
ปินไม่ได้หรอ
ไม่น่าซ้ำเปล่าซ้ำไหม
น่าจะอิซาเบลมั้ง
เฮ้ย
อิซาเบล
อันนี้อิซาเบลแล้วนั่นอะไร
อันนี้อะไรเอ่ย
อ่ะเปิดเลยอ่ะเปิดเลย
เจ็บ
ถ้าไม่ซ้ำก็คือก็ดวงดี
ไพเวตี้
ไม่ซ้ำเลย
6อันไม่ซ้ำเลย
โอ้ไม่ซ้ำ เฮ้ยไพเวตี้น่ารักว่ะ น่ารักอ่ะ
ไอเวตตี้ครับร่าง skin
น่ารักอ่ะ
ก็คือหกอันไม่ซ้ำก็คือถือว่าดีดีแล้วแหละดีเลยอะ
นี่น่ารักว่ะ
โอ้ย
เอ้ยไม่น่าแยกให้หรอวะว่าอันนี้ใช้เองดีกว่า
เสียใจด้วยคุณพลาดแล้ว โอเคก็ จากการรีวิวก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันได้ใหม่ รีวิวอาจจะรีวิวของรอบ3 ปีครับเดี๋ยวอาจจะดูอีกทีนึงเอาจริงมันมีอันนึงนะ อันนี้จะแกะรีวิวไหม
ก็
แกะรีวิวแล้วกัน
มันคือที่ใส่
มันมาครบขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวถ้าไม่รีวิวเดี๋ยวจะแปลกๆ
อันนี้เป็น แฟ้ม น่าจะชุดที่สามละ
เป็น กล่อง ครับ
เออคอน
เป็นกล่องใส่แฟ้มนะครับ
ใส่การ์ด
จากข้างหลังจะมีแฟ้มแล้วก็
แถม
ตั๋ว นะครับข้างในเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพแฟ้มมันเป็นไงแบบเราเห็นไหม
แถม
นี่
อ๋อนี่แฟน
เอาจริงๆแฟ้มมันแบบสวยอยู่นะอันนี้ใส่รักเลย
สารลับไอเนี่ยอาร์ปะ
ไม่มั่นใจ
ไม่อาร์ก็รัฐบาลกลาง
คนละ
เป็นสัญลักษณ์ของอาร์หรือไม่ก็รัฐบาลกลาง
เอาง่ายคือแฟ้มอันเนี้ยแม่งเริ่มทำดีมาเรื่อยๆอ่ะ
ข้างในก็เป็นลายลาปี้แล้วก็มีซูเอิลแถมตัวนึงนะ
ซูเอิญธาตุอะไรซูเอิญธาตุอะไรดวงหลัง
ซูเอิลทับน้ำ SMG ด้วย support ในไอ้นั่นน่ะ
เออ
ใน
<laughs>
April Fool Day ครับ
แล้วข้างหลังก็มี
อันนี้ก็มีคาร์ดกับธาตุแล้วก็ บริษัทแล้วก็ยศนะฮะยศปืน
ยศปืนคืออะไร
ประเภทปืนหรือเปล่า
ประเภทปืน
เรียกเป็นยศเลย นะประมาณนี้ครับสำหรับไส้แฟ้มก็ถ้าอยากใส่อย่างอื่นก็ซื้อไส้มาเปลี่ยนครับ เรื่องนี้คุณโค้ชแนะนำได้
โอเค
ไวชวาร์ต โอเคครับก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ไปแล้วครับจะกลับบ้านแล้ว เขาไล่แล้วเขาไล่เรียก คุณโอ๊ตถ่าย